อันนี้ผมเบรกอยู่ พร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็ปลดเบรก
อ่า อ่า
คุม power ไว้
ก็ปลดเบรกขึ้นไปดันขึ้นไปเลย
ปลดผลักขึ้นไปเลย
ไม่ใช่ปลดเบรก
ไปแล้วไปแล้ว เหยียบไว้เลี้ยงไว้
อ๋อ
power หน้าสุด
เออ
มือจะปล่อย power เวลา
อ้าวทำไมห้ามปล่อย
บิน
power อ่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนคุมกำลังไง
อ๋อ แล้วทำไม
speed มาแล้วยกขึ้นเลยแล้ว ยกเบาๆยกเบาๆสตอเอา
เอาไปเอาไปเอาไปโอ้ยยากว่ะ
นี่ลองไปขับในสนามหญ้าทำไม
เครื่องบินอะไรเนี่ยทำไมบินในสนามหญ้าเร็วจัง เฮ้ยตอนที่มัน บังคับตรงนี้มันแบบมัน รู้สึกได้ช้ามากเลยแล้วแบบ
ใช่เพราะมันไม่ได้บังคับล้อตรงไง นึกออกไหมคือมันเครื่องบินเนี่ยมันจะมี
ไม่ต้องก็เป็น
lead and lag อ่ะมันจะเหมือนกับเรือคือมันจะไม่ใช่รถไงที่ว่ามันไม่แบบพอเลี้ยวปุ๊บแล้วคือเลี้ยวไง
เออ
นึกออกไหม
เออเออ เออเออ เพราะเหมือนผมกดไปแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันยังไม่ตรงวะอะไรอย่างงี้
ใช่ มันจะมี lead and lag
อ๋อ
คืออย่างเวลาจะเลี้ยวมันหรืออะไรเงี้ยก็ต้องมี นิดนึงให้มันก่อน
อ๋อ ดึงแล้วค่อยๆดึงด้วย
ใช่ speed ให้มันขึ้นมาก่อนต้องดู airspeed ขึ้นมาก่อน
ถึงตรงไหนถึงแล้วถึงตรงไหนที่เนี่ยเหรอถึงประมาณไหน
ฮะ ใช่จุดแดงนะ
จุดแดงคือดึงได้
ใช่
อ๋อ
แต่ลำนี้มันเลี้ยวมันกว้างมากเลย ลำมันใหญ่
โหแล้ว คือแล้วในหน้าจอไอ airspeed มันอยู่ตรงไหนครับ
เนี่ย speed
นี่
อันนี้อันนั้นจะเป็น เดี๋ยวนะ ใช่ตัวนี้ speed speed อยู่นี้ เดี๋ยวก่อนไม่ชัวร์ฉันก็จำได้ใช่ตัว speed speed อยู่ฝั่งโน้น
อ่า
อันนี้ altitude
อ่า
โอเคเดี๋ยวตั้งลำแล้วไปเลยนะ
อ่า
อยู่ control แต่เครื่องบินเนี่ยเวลาเปลี่ยนนักบินเนี่ยก็จะบอก your control คนที่รับก็จะ I have control มืออย่าลง
เออเออ
เครื่องบินก็บินมือเดียว โอเคเห็นไหม speed alive
อ่า อ่า
rotate ค่อยๆยกขึ้นมา ยกไปกดหัวลงมานิดนึง นั่นแหละ มาละ มาอันนี้ก็ความสูง
แล้ว อ่าฮะ
ขึ้นไปสัก4,000เอาขึ้นไปสัก1,500ก็พอ
เออ
อันนี้ speed อันนี้ความสูง
ไอ้ตืดนี่คืออะไรครับ
level ไว้สิพี่ บิน level ไว้
เอ๊ะ เอ๊ะ
มัน storm warning ยกหัวเยอะเยอะเกินไปไง
อ๋อ อ๋อ
power อย่าปล่อย
อ่ะห้ามปล่อยด้วย
เออ
เอาแล้วมือ เสียงอะไรอีกเนี่ย
autopilot
ไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะข้างหน้า
อืม ใช่เพราะว่าเขาดูตรงนี้
เออแล้วเราจะดูข้างหน้าทำไม อ๋อนี่คือความสูง1,400
ไป
เดี๋ยวหัวเกินไปอีก
ล้อ
ล้อเก็บไหนอ่ะ
เก็บล้อ ดึงแล้วก็
อ้าวแล้วผมต้องใช้มือไหนอ่ะมือนี้ก็ห้ามปล่อย
ขึ้นไป ก็อันนี้ปล่อยอันนี้ก่อนแล้วก็ดึงแต่ว่าไอ้ปกติในมือก็จะวางไว้อย่างนี้ตลอด
อ๋อดึง อ๋อเฮ้ยแล้วนักบินมันบินตรงเสมอตรงตลอดได้ไงเนี่ย
ก็ heading นี่ไงครับ คือ track นี่ดูนี่ก็ได้เข็มทิศมันก็ดูไงอย่างตอนเนี้ยเราไปทิศ2ทิศ23
คือ อ่า
ก็ heading 23นี่เห็นไหมนี่เลี้ยวละ โยกกลับมา 23อ่ะถือ
อ๋อ
heading 23ไม่ได้อ่ะ
แต่ถ้าไอ้ตัวนี้มันรู้สึกเนี่ย
เอา 1,600 ละวางระดับ
ไอ้1,200นี่คืออะไรอะไอ้ขีดข้างนอกคืออะไร 950
อะไร สวัสดีครับฮัลโหล ฮัลโหล วางระดับ วางระดับ ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
โอ้แล้วมือซ้ายมันไม่ถนัด
ฮัลโหล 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 ใครกดผิดแน่เลย วางระดับสิพี่นี่ยังไต่อยู่เลยนี่ทะลุไป 2,000แล้วบอก 1,500
อ๋อ อ๋อคือเหลือๆต้องมาอยู่ตรงไอ้เส้นนั้น
ไอเนี่ยคือเส้นขอบฟ้าจำลอง
อ่า
ต้องอย่างนี้ นี่ นะอย่างเงี้ย นี่คือระดับ
ระดับ
ประมาณนี้ เครื่องอย่าเอียง
เออทำไมผมทำเครื่องตรงไม่ได้อ่ะ
นะมา ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าอย่างนี้ใช่ไหมถ้ารู้สึกว่ามันหัวมันขึ้นตลอดใช่ไหมก็ trim เอา ใช่ไหมก็ trim กดหัวลง นะอันนี้หัวขึ้นอันนี้หัวลง trim อันนี้ trim สายหน่อยนึง ประมาณนี้ เวลาระวังระดับเสร็จปุ๊บเนี่ย power ลงมาสัก80ก็พอ ประมาณนี้
อ๋ แล้วอันนี้คืออะไรลม
อืม เครื่องยนต์ ก็อันเนี้ยคือ power ส่วนนี้คือรอบ
คือรอบอ๋อ
อ่า สมมติว่าถ้าเราจะกลับไปสนามบินใช่ไหมก็เลี้ยว เลี้ยวก็ เราจะเกินปีก30ตรงนี้
ปีก 30
ข้างบนนี้ข้างบนนี้
อ่า
มาแล้วก็เหยียบ rudder ให้มัน
ปีก30คือดูยังไงครับ
ไม่เกินละเกิน
อันนี้อ๋อคืออันเนี้ยเหรอ
ใช่ใช่นี่ไง10
ครึ่ง
20 30
อ๋อถ้าเกิน30เป็นไร
ไม่ก็มันก็จะไหลซอกปีกไง
เป็นยังไงล่ะ
เป็นยังไงไหลซอกปีก
โอเค
นี่มัน
เข้าใจยัง
โอเคเลย
เข้าใจยัง
โอเคเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เครื่องบินตก
speed มันไม่พอต้องกดหัว gain speed มัน stall แล้วไง
อ่าอ่า
อ่าฮะ สนามบินอยู่โน่น
คุณใหญ่รู้ได้ไงสนามบินอยู่ไหนอะ
นู่นไงดูไฟ
อ๋อ
อ๋อ
เมื่อกี้มันจะตกใช่ไหม
ใช่ มัน stall พอ stall เนี่ยเราดึงหัวขึ้นมาเนี่ยเครื่องมันจะ speed มันจะหล่นเลยไง
มันจะวิ่ง อ่า
อันนี้autopilot มันเตือนไม่มีอะไร นะ เราจะไปซ้ายไปขวามีสองสนามบิน
อันนู้นอันนู้นอันนู้น
อ่ะบินไปเองเอา <laughs> อยู่ control
โอ้โห แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ารันเวย์มันอยู่ทางไหนหรืออะไรยังไง
อืม
คือหรือว่าบินให้แบบ
จริงๆมันต้องมีชาร์ตสนามบิน ดูความสูงด้วยความสูงอยู่ที่1,500พยายามเลี้ยงไว้ที่1,500
1,900อันนี้ 1,900ยัง
อืม ใช่ใช่
ทำไมผมบินไม่ตรงอ่ะ
อืม
คือมือนี้ต้องจับไอ้นี่ตลอดเลยอะครับ
ใช่ก็คือคอยแต่ง power ไงเพราะว่าอย่างตอนไม่เราจะลงสนามเนี่ย
อ่าฮะไม่ไม่แบบบินแบบขึ้นมาแล้วแบบเนี่ยอยู่ตรง
ไอตัวเนี้ย อ๋อถ้างั้นก็ล็อกเลยก็ได้เขาก็จะ
พอมันล็อกได้อ่ะ
ใช่ นี่เราก็คือปล่อยตรงเนี้ย แต่ว่าไอเวลาขึ้นกับลงสนามเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะคุมอยู่ตลอดแต่ว่าอย่างบางคนก็จะจับไว้ตลอดเวลาเลยก็เหมือนกับเราแตะเราคุมคันเร่งเอาไว้อะ
อ่ะ เออ เออ เออ
ถ้าจะเร่งก็ผลักเติมเลย
ไอ้นี่คืออะไรครับคุณแม่
ฮะ
เนี่ย อ๋อคือแบบความ
ไอ ไม่ มันจะเป็นองศาต่อนาทีคือก้มหรือเงยเนี่ยมัน
คือความเร็วในการที่จะลดความหรือเพิ่มความสูงเนี่ยครับ
ใช่ใช่ VSI อ่ะ Vertical Speed Indicator
เออ อันนี้คือเอียงอยู่ใช่ไหม
ก็ถือว่าระดับละนิดนึง ถีบ rudder ให้มัน เห็นไหม
อ่า
นิดเดียวนิดเดียว อันนั้นเอียงอยู่เครื่องเอียงอยู่ เครื่องกลับมา เนี่ยเห็นไหม
อ๋อ
มันจะระดับแล้วเราก็ถีบเห็นไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ๋อพอ
ไอ้ขีดเนี้ยไปทางไหนเนี่ยก็คือเหยียบไปทางนั้น
ขีดนี้ไปทางไหนคือ
ไอ้ขีดเล็กเนี่ย จริงๆที่บนเครื่องบินนี่เมื่อกี้ที่อยู่ถามว่ามันจะเป็นลูกบอล
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียก step on the ball ก็คือถ้าบอลไปทางไหนก็คือเหยียบตรงนั้น เคร
อ๋อื่
องมันก็จะไม่เขาเรียก slip and skid
อืม
คือไม่แหกโค้งอ่ะพูดง่าย
คือ อันนี้คือผมก็ต้องเหยียบซ้ายใช่ไหมครับถ้าอย่างเงี้ย
ๆใช่ใช่
อันนี้ผมแต่อันนี้มันคือมันก็ตรงได้ระดับแล้ว
เนี่ยมันตรงแล้วอ่ะรันเวย์อยู่โน่น
ไหน
เห็นไหม
ทำไมเห็นอะไรแดง
นะอ่ะกดหัวลงไป ผ่อนความเร็วลงมาได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลง ดู speed เพราะตอนนี้ speed มันทะลุอยู่
ๆทะลุอยู่
มัน100 กว่าอยู่อันนี้มัน140
อ่า
ใช่ไหม กดหัวลงมา
โอ้โห
ให้ตรงรันเวย์
รันเวย์อยู่ตรงไหนอะ
นี่ไงเขียวๆด้วยเอาเขียวๆเลยก็ได้
อ๋อ อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วเอาสีแดงนี่ก็ได้อ่ะรันเวย์นั้นใหญ่กว่า
รันเวย์ซ้ายใหญ่กว่า ใหญ่รู้ได้ไงว่าใหญ่
จริงๆมันได้ทั้งคู่อ่ะ มันจะต้องดูชาร์ตว่าสนามบินมันยังไงรันเวย์ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตอนนี้เรายังอยู่สูงอยู่เรากดหัวลงมา
มันต้องประมาณเท่าไหร่แล้วครับอันนี้คือมันใกล้แล้วใช่ไหมครับ
สัก800ก็ได้ ร้อยนี่ถือว่าสูงเอาให้ตรงรันเวย์
เอารันเวย์ไหน อาสิ
เอา อยากได้อันไหนเอาสักอัน
เอาเขียวแล้วกันเขียวเขียวดูใกล้เขียวดูใกล้หน่อยเออเออเออกด
ไกลไประวังค้ำ
ทำไมมันอยู่ในนี้แล้วมันเวียนหัว
ใช่เพราะว่ามันไม่ขยับไง
มันเวียนหัว
คือไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ขยับใช่ไหมครับ
ใช่มันเป็น fixed blade แต่ส่วนใหญ่ตัวเนี้ยเขาจะเอาไว้ฝึกทำชาร์ตทำบิน
โห
route อะไรอย่างเงี้ย
แค่ฟิตเบรกก็จะตายอยู่แล้วนี่ถ้าขยับด้วยนี่ อ้วกแตกเลยเนี่ย
โอเคตรงแล้ว
ตรงแล้วเหรอครับ
กดหัวลงไปร่อนลงไป
นี่คือตรงแล้วเหรอ
speed
อันนี้คือปิ๊บปิ๊บนี่คือ
ดาว เอา ขับอย่างนี้โอเค
เดี๋ยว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 
สูงไปแล้วฟูฟับ
โห
นี่ยังสูงไปป่ะครับ อือหือ อ่ะจี้ไป
ฮะ
จี้ไปเรื่อยๆจี้หัวไว้ เอาให้ตรงให้ตรง อ่ะเดินให้ เลยมาค้ำอ้าวเงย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 
เอ
เงยอย่าเยอะเงยอย่าเยอะเยอะแล้วมันโฟลด
อ เยอะแล้วมันคือมันขึ้น
ลงสนามหญ้า
ใช่มันจะโฟลด
เสยขึ้น
อ้าวลงสนาม
อ่ะ
อ๋อลงสนามหญ้าเลยอ่ะ
หญ้าเลย
โอ้โหเฮ้ยมันยากใช้ได้เลยอ่ะ
นะ
กระเด้งด้วยอ่ะ
มันกระเด้งกระเด้งเอาเบรกสิพี่ พี่ปล่อยมันไปตามยถากรรมเลย
เออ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 ลืมลืม
อันเลี้ยวกลับเข้ามาแท็กซี่กลับเข้ามา จิกเบรกช่วยจิกเบรกอะเออ นะอ่ะเร่งเขากันนิดนึง อืม โอเคนะพอได้อารมณ์ยัง
เฮ้ยโอ้โหคุณใหญ่ครับผมจะมาคุณใหญ่ทุกอาทิตย์เลยครับคราวนี้
อืม โอเค อ่ะ อ่ะขึ้นอีกรอบอ่ะนี่ผมเหยียบเบรกอยู่ โอ้ power หน้าสุด